เหรอคะ
คุณไหมโดนบูลลี่ไม่เห็นพิยุทธ์นำเสนอพิยุทธ์โดนแขกซื้อไปแล้ว โทษเถอะ ตะกี้ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้นำเสนอไหม
นำเสนอค่ะ
จะเอาคลิปมาเปิดไหมเอาให้พังกันไปข้างหนึ่ง
มีค่ะ
เอาเนื้อหามาอ่านไหมจะให้พังกันไปข้างหนึ่ง การที่เอามาเปิดก็คือการเผยแพร่ซ้ำนะ
อืม
มันไม่ควรถูกไหม
ค่ะ
อ้าว น้อง คือวันนั้นเนี่ยมันการเป็นขานชื่อทีละคนไง พอถึงสสคนสำคัญของพรรคส้มเนี่ย
ค่ะ
คุณ คำผกาก็จะ มีความเห็นเข้าไป อย่างเคสคุณหมิวสิริลภัส ซึ่งเปิดประเด็นขึ้นมาและนำเสนอก็เพื่อให้เห็นและเราหยุดแล้วไม่นำเสนอคลิปนั้นแล้ว ก็คือมันโยงใยเกี่ยวกับการที่เธอเป็นผู้ป่วย
โรคซึมเศร้า
และอยู่ระหว่างการรักษาตัว
ค่ะ
และโรคนี้แม้จะหายมันก็ยังมีตัวกระตุ้น
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะคือมันใช้เวลารักษานานแล้วก็พร้อมจะกลับไปเป็นได้ใหม่ค่ะ
ขณะกรณีของคุณธัญวัฒน์ซึ่งเป็นลักษณะของการเหยียดเพศผมยังไม่เปิดคลิปเลย
ค่ะ
แล้วอย่างคุณศิริกัญญา เปิดได้ยังไง ฮะถามว่ามีไหม โดดไปแล้ว เก็บไว้แล้ว แต่เปิดไม่ได้ แต่ก็ยังบอกในคุณไหมเมื่อ2 ปีแล้วมั้ง
ตั้งแต่ตอนที่คุณไหมมานั่งที่เนี่ยค่ะแล้วตอนนั้นมันก็จะมีคลิปของคุณคำผกาที่เรียกชื่อคุณไหมอ่ะชื่อเล่นนะคะ จากไหมอ่ะเป็นอีกชื่อหนึ่ง
ไหมเพี้ยนเป็นอะไรนะ
ค่ะ
แล้วไอ้ที่หลังสุดเนี่ยคือมันโหดเหี้ยมเกินกว่าที่จะนำเสนอ
ก็คืออันล่าสุดที่ขานชื่อทีละคนนี่แหละค่ะ
ในความรู้สึกผมเนี่ย ด้วยความเป็นสตรีเพศนะ ไม่ว่าจะเป็นใครหรอก
อืมใช่
ท่านผู้ชม
ค่ะ
มันเปิดไม่ได้อะไรนะ บอกสักนิดหนึ่งพูดไม่ได้ นิดนึงก็ไม่ได้
อืม
ย้อนไปฟังคุณไหมที่ถามตอนนั้นยังเบาๆนะ
ตอนนั้น
ผมยังถามในกรณีบอกประเทศนี้โชคดีที่ไม่มีศิริกัญญาเป็นรัฐมนตรีคลัง บอกอันนี้เบามากเพราะที่เธอโดนหนักมาก ใช้วิธีอะไรนะ
ปิดเสียงค่ะแล้วก็ดูแต่ปากเอา
และเธอรู้ได้ยังไงก็มันมีคนเขียนข้อความ
ค่ะ
ไหนย้อนไปดูสักนิดหนึ่ง จากคุณกรรมการไหม
ใครนะคะอ๋อ
คุณแขกคำผกาค่ะ
พี่แขกค่ะก็
สนิทกันไหม
คุ้นเคยกันอยู่ค่ะ
คุ้นเคยก็ถือว่าพอประมาณ
ใช่ค่ะ
ได้ฟังเขาบ้างไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะฟังแบบดูแบบปิดเสียง เพราะว่าแคปชั่นเวลาคนแชร์มาเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเขาพูดอะไรกับเราเราก็ไม่เปิดเสียงไม่เปิดเสียงฟังแล้วก็เห็นปากเขาขยับขยับอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันหยาบคายมาก
ไม่จริงๆถามความรู้สึกจริงๆนะอยากจะรู้นะ เป็นยังไง มันรู้สึกว่ามันหยาบคายแต่ว่าเคยหลุดเข้าไปฟังสักทีหนึ่งหรือไม่
ใช่ใช่ ไม่ก็จะเห็นแค่ตอนแคปชั่นที่เขาแชร์กันมามากกว่าค่ะยังไม่ค่อยยังไม่ได้เคยไม่เคยไปฟังค่ะ
ไม่เคยฟังหรอ
อืมใช่
ว่าตั้งใจจะเปิดไม่เปิดก็ได้ เดี๋ยวกระทบกระเทือนจิตใจ แต่ในทำนองว่าหมายบางทีเรียกสิริ อันนี้ด้วยความเคารพนะคุณกรรมการลัคนานะ ผมเนี่ยชอบฟังความเห็นแตกต่างแต่วิสไตล์นี่ก็สไตล์ใครสไตล์มัน
ค่ะ
ประเทศนี้โชคดีเหลือเกินที่ไม่มีไหมเป็นรัฐมนตรีคลังนะ
อ๋ออันนี้ก็นี่เบาๆอันนี้น่าจะเบาๆละ ถูกไหมแต่ว่าอันนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
อันนั้นเนี่ยยังเบาจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยมันไปไกลมากและไกลสุดก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อืม
พิยุทธ์ไม่เปิดแล้วถ้าประชาชนจะรู้ได้ยังไง เปิดไม่ได้ไง
เอ๊ะแล้วจริงๆพวกแบบ
อันนี้จริงๆนี่ไม่ได้คุยนะ ถ้าผมเปิดเนี่ยผมเรียกเอนเกจนะ ถ้าเปิดเนี่ยคนจะเข้ามาโอ้โหดูกันจ้าละวันเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่เปิดไง มันไม่เหมาะที่จะเปิดนี่แหละสื่อ มันก็ต้องมีการคัดกรองกันเป็นเขาเรียกผู้รักษาประตูอะ
ค่ะ
gatekeeper เพราะฉะนั้นถามต่อไปว่าผู้ควบคุม gate ก็คือกสทช.เขาคุมได้เฉพาะทีวีดิจิทัล
อืม
ซึ่งเป็นผู้รับใบอนุญาต ถูกไหม ที่ไม่รับอนุญาต อยู่ดีๆจะไปสั่งอะไรกสทช.ซื้อพิยุทธไปแล้ว ฮะ ไหน เอามาพูดทุกวันเรื่องนี้สงสารพรรคประชาชนอ้าวนี่อีกอันนี้อีกทางหนึ่ง เอาไงเนี่ย หรือจะเอาแบบหัวหน้าเท้ง ของพรรคประชาชน
ไม่พูดถึงไม่ให้ความเห็นเพราะว่าไม่ให้พื้นที่ข่าวค่ะ
เอาแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่า
ว่า
เมื่อวานนี้เห็นพาดหัวไม่ให้ค่า
อืม
ใจผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกๆคนนะครับ แต่ผมขอไม่คอมเมนต์คนที่เป็นผู้กระทำไม่ถูกต้องเพราะว่าไม่อยากให้พื้นที่ข่าวกับเขา
ได้มีการให้กำลังใจยังไงบ้างครับ
ก็มีการส่งข้อความต่างๆนะครับ ในห้องแชทหลังบ้านอยู่แล้วนะครับ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆร่วมงานทุกๆคนครับ
ไม่อยากให้พื้นที่ข่าว แล้วยังไง ถ้าอีกมุมหนึ่ง อันนี้หมายถึงจะไปพูดให้สัมภาษณ์ไปตอบโต้อะไรเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามันมีพื้นที่ต่อข่าว แต่อีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมบางท่านบอกพิยุทธอย่าไปให้พื้นที่ข่าว เอาไม่นำเสนอเลยก็โดนด่าเชื่อไหม
อืม
มีใครซื้อผมไปอีกแล้ว ก็คนดูเราก็จะไม่รู้เรื่องเลยว่าเคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้น ใช่ไหม เฉพาะคนดูแบบดูของผมนะ
ค่ะ
เอายังไงไม่นำเสนอเอาไม่นำเสนอก็ไม่นำเสนอเอายังไง โปรดลงมติผมควรจะนำเสนอไหม
นี่
เอามาหรือยัง สันติกา
บรรยากาศค่ะ
พิยุทธด่าฮุนเซนผิดหรือเปล่าจริงๆถ้าบางช่วงบางเวลาที่อารมณ์มันขึ้นหนักๆถามตรงๆก็ผิดนะ ในแง่ของจรรยาบรรณนะ แต่ไม่รู้วันนั้นได้บอกกับน้องไบร์ทใช่ไหม น้องจำได้ใช่ไหม
ค่ะ พี่ว่าอะไรนะคะจำไม่ได้
ผิดก็ผิดเว้ย ต้องด่ามันสักหน่อย
อ๋อพี่วิทย์บอกว่านี่ทำในหน้าที่ประชาชนคนไทย
ไม่ได้ทำหน้าที่สื่อ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นกลางกรณีฮุนเซน
<laughs> อืม
ด่าเลย แล้วถามว่าทำไมถึงทำไม่กลัวเอ้า ฮุนเซนอยู่โน่นจะมาฟ้องพี่เหรอ
แต่ว่าเราอะไปนู่นไม่ได้แล้ว
แล้วผมก็ปฏิญาณแล้วว่าผมไม่ไป
<laughs> เออค่ะ
ใช่ไหม อ่ะ